สวัสดีค่ะ
เอ้ยชื่ออะไรคะ
ชื่อเคค่ะ
เฮ้ยเคเฮ้ยเฮ้ยทำไมผู้หญิงชื่อเคอะคิงเขาเหรอ
เค
ชื่อ
ชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ชื่อเคโกะค่ะ
อ๋อ เคโกะสิข้างหลังส่งชื่อมาเคโกะเรียกเคเฉยดูผู้ชายผู้ชายมีคนถามว่าเคโกะเคใหญ่ไหม
เนาะ
หมายถึงชื่อหน้าเคใหญ่ไหม เคขอวับเลยดิเคผมมาแล้ววับมาแล้ว
คือเพราะว่า
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยดี
気持ちいい
น่ารัก
あの
เฮ้ย
気持ちいいですか
อุ้ย
行くだ
อุ้ยอยากจะชวน
行くだ
อยากจะชวนน้องเคโกะยิงปลาไหลเลยอะ ของรางวัลพี่ในข้อนี้นั่นคือมือปลอมนะครับผมสำหรับสาวขี้เหงาครับผมไม่ต้องถามว่าขี้เหงาไว้ทำอะไรตรงนี้แต่พี่บอกเลยว่านิ้วนางไม่มีแล้ว
โป้งชี้กลางก้อย
แต่ว่ากลางกับชี้ยังใช้ได้อยู่บอกเคโกะว่า I love you
อะไรนั่นแน่
บอกเคโกะว่าอันนี้นับหนึ่ง
เออนับเอานิ้วชี้ไหม
สอง สามทำไมบ้านกูสอนหนึ่งนับอย่างนี้
กลาง
มือน่ากลัวมากเลยอะหนูเพิ่งเปิด
ครับ น่ากลัวมากเลยเหรอหรือว่าจะเอามือพี่ไปแทนไหม
ครบห้าเลยนะ
แล้วหนูจะให้พี่โอ๊ตกับพี่อาร์ตเซ็นได้ยังไงเนี่ย
เอ้ยได้ได้เดี๋ยวพี่เซ็นเซ็นตรงโคนโคนมือไปให้
โอ้
มีคนบอกว่าเคโกะครับช่วยมีดบาดเป็นภาษาญี่ปุ่นให้ฟังหน่อย
เคยไหมเคยไหมเคยโดนมีดบาดไหม
ไม่เคยเลยค่ะ
เคยเหยียบตะปูไหม
เคยแต่โดนแก้วบาด
เอา
โอ้
แก้วบาดร้องไงอะคะ
เฮ้ยแก้วแก้วบาดเป็นไงแก้วบาดเป็นไงฮะ
โอ๊ย
อ่า
เอ้ยสมมติว่าแก้วแบบแก้วตกแล้วก็เหยียบแบบเศษแก้วเยอะๆเลย
โอ๊ยโอ๊ยค่ะ
You are my number one อี เอฟ เอ็ม จันทร์ shock โลกปาร์ตี้โอ้โหค้างชื่อโอ๊ตอาร์ต โอ๊ตอาร์ตโอ๊ตอาร์ตโอ๊ตอาร์ตแล้วก็มีปาร์ตี้ช็อกโลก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 ปาร์ตี้เอ้ยค้างชื่อเข้ามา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 ส่งมาส่งคลิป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 เด้อ
เฮ้ย
วันเสาร์ที่สองกันยายนนี้ครับโรงภาพยนตร์สกาล่าครับผมสี่โมงเย็นแจกันปูนปูน
จันทร์ shock โลก The Return.